สวัสดีครับ ข่าวเด่นวันนี้มาแล้วนะครับ ตำรวจตั้งด่านตรวจเห็นพระซิ่งกระบะฝ่าเคอร์ฟิวรีบนิมนต์สอบถาม เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พันตำรวจเอกเทพิทักษ์แสงกล้า ผู้กำกับสภ.เมืองจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยพันตำรวจโทสุรพงษ์วรพิมพ์รัตน์ รองผู้กำกับปราบปราม พันตำรวจตรีขจรศักดิ์เสถียร สารวัตรและกำลังจำนวนหนึ่ง เดินทางไปรับตัวพระวิสันต์ สุทวี อายุ สามสิบเก้า ปี พระลูกวัดบ้านตีกา ตำบลศรีธรรมราญ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ เป็นผู้ขับรถยนต์โตโยต้าทะเบียนบนสามสองสี่ห้า ศรีสะเกษ มีพระอัครเดช จันโมคา อายุ สามสิบแปด ปี อยู่วัดหนองนารี ตำบลบู่สูง อำเภอวังหิน นั่งมาด้วย ซึ่งพระทั้งสองรูปถูกนายสุรนนท์ นนทา ปลัดอำเภอเมืองศรีสะเกษ และนายอดุลมณี กำนันตำบลหมากเขียบ จับตัวไว้ได้ขณะขับรถ มาตามถนนกลางหมู่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ ในอาการมึนเมา เจ้าหน้าที่ตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ปรากฏว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด พบมีลังกระดาษอยู่ในรถ มีขวดน้ำซึ่งพระทั้งสองรูปบอกว่าเป็นน้ำสมุนไพร เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาพระวิสันต์ว่าฝ่าฝืนข้อกำหนดห้ามออกนอกเคหสถาน ระหว่างเวลา ยี่สิบสอง ถึง สี่นาฬิกา โดยไม่ได้รับยกเว้นหรือมีเหตุจำเป็นอื่นๆ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรกการบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเมาสุราขณะขับรถ พร้อมกับแจ้งข้อหาพระอัครเดช จันโมคาว่าออกนอกเคหสถานในระหว่างเวลา ยี่สิบสอง ถึง สี่นาฬิกาของวันถัดไปโดยไม่ได้รับการยกเว้นหรือเหตุจำเป็นอย่างอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานหน้าที่และผิดวินัยสงฆ์ นำตัวไปให้ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองศรีสะเกษทำการสึกก่อนที่จะนำตัวทั้งสองส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ